นี่ไงตัวเนี้ยดื้อสุดสุด ไม่มีที่อยู่
อุ้ยอยากจับจังเลย
ก็จับสิปอ
เสียว
ไม่กาด
เฮ้ยก็เสียวนี่
<laughs> จะจับมันจับไม่ได้ ตัวนี้เหมือนสะอาดสุดอะ
ถูกมันไม่ค่อยถูกแม่ดิ
วิอุ้มมาได้เหรอ มันใกล้เกินเดี๋ยวพ่อพี่วาย เอ้ย น่ารักจังเลย
อุ้ย แม่มันมาตามอีก
มันไม่ตามหรอกมันจะออก
จึง <laughs> เข้าไปเข้าไปเข้าไป
นี่ไงทุกตัวถูกปลดปล่อยจากกุ๊กกิ๊ก ไปไปไป
ไปไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะเล่นกับแม่ รอบที่สอง คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตาม หัวใจ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยตัวนี้มัน
เดี๋ยวมึงคอหักเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเนี้ย
ดูมันจะออกจากกรงใหญ่เลย
ตัวเนี้ยนี่ตัวนี้ อุ้ยหน้าเล็กมากเลยอ่ะ ตัวนี้ร้องเก่งเลย เล็บยาวตัวนี้เก่ง
กุ๊กกิ๊กถอยก่อน
เอาไปถ่ายในบ้านปะล่ะ
เฮ้ยอยากเล่นตัวเนี้ย
ได้เหรอ
ได้ย่าไม่ว่า รอบกุ๊กกิ๊กเอาใส่ตะกร้าให้หน่อยพอ คำว่ารักมันสั่ง
ว้าว
เอามาทุกตัวเลย
ย่าไม่ด่าหรอ
ตัวเลยเหรอ
ไม่ด่า